สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการอ่านค่าสเปคของพวก power amp นะครับ โดย power amp ส่วนใหญ่ที่เรานิยมใช้กันตอนนี้ก็น่าจะเป็นพวกของเบอร์ TPA 3116 ครับ 3116 D2 ซึ่ง มันจะเป็นแอมป์ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน แป๊บหนึ่งผมกำลังหาข้อมูลอยู่ครับ นี่ครับ ก็คือมันจะมีหลายบอร์ดเลยใช่ไหมเนี่ย 3116 D2 ก็บอร์ดที่พวกคุณนิยมใช้กันเนี่ย ก็ มันจะเป็นบอร์ดยังไงวะ มันจะมีหลายบอร์ดนะครับ ก็ตั้งแต่บอร์ดตัวนี้บลูทูธบอร์ดฟ้าตัวนี้ volume เขียว แล้วก็มีพวกบอร์ด TB21 ตัวนี้ครับ TB21 ตัวนี้คนก็นิยมใช้กันมากเลย แล้วก็จะไม่ว่าจะเป็นบอร์ดแดงบอร์ดอะไรเนี่ยครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการอ่านสเปคมัน วิธีการอ่านสเปคมันก็ โหลด datasheet เข้ามาอ่านเลยนะครับ พิมพ์ว่า TPA 3116 D2 แล้วก็พิมพ์คำว่า datasheet แล้วมันก็จะขึ้นมาบอกเพียบเลย ที่เป็นไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งผมก็ไปโหลดมาแล้ว มันก็เลยเป็นตัวนี้ครับ โหลดมาตัวนี้แหละ โหลดมา ก็ในตระกูลของ IC ของ TPA 3116 อ่ะ มันจะมีด้วยกัน3เบอร์หลักๆ เลยที่เขาใช้กัน ก็หลักๆมันจะเป็นเบอร์ 3116 D2 ตัวนี้ครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์ 3118 แล้วก็ 3130 ซึ่งตัวบลูทูธที่เราใช้กันทั่วไปอ่ะ เห็นไหม เราตัว TPA 3116 D2 ซึ่งเป็นตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะมีไอ้คอมเมนต์ไว้บอกว่าที่ให้ใช้ไฟเท่าไหร่ครับ โดยที่เหมือนว่ามันจะแนะนำว่าให้ใช้ไฟแค่ 21 โวลต์นะ เห็นไหม มันไม่ได้แนะนำหรอก แต่มันบอกว่าที่ไฟ 21 โวลต์ แล้วเราต่อลำโพงที่ 4 โอห์มตรงเนี้ย เราจะได้ไอ้กำลังวัตต์มันอยู่ที่ 50 วัตต์นะ เนี่ย 50 คูณ 2 ก็คือซ้ายขวา นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการอ่านสเปคง่ายๆครับ ส่วน IC มันจะมีด้วยกัน3เบอร์ครับ ดูอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูอันไหนดี เพราะว่าสเปคมันก็มีบอกรายละเอียดเยอะมากเลย เอาง่ายๆ มันมี 3 เบอร์ ที่เขาใช้กันหลักๆ ที่ผมเจอมาก็มี 3116 กับ 3118 ข้อแตกต่างของ 2 ตัวนี้ก็คือ 3116 อ่ะ มันต้องการ heat sink ด้วย มันต้องมี heat sink ด้วยนะครับไอตัวระบายความร้อนอ่ะ3116 ต้องใส่ด้วย แต่ถ้าเป็น 3118 น่ะมันจะไม่มี heat sink ครับนี่ 3118 แล้ววัตต์มันก็จะได้น้อยกว่า มันจะได้แค่ 30 วัตต์ แต่ว่าโหลดมันต่างกันอยู่นะ โหลด 8 โอห์มมันจะได้ 30 วัตต์ของ 3118 ส่วนโหลด 4 โอห์มของ 3116 มันจะได้ 5 ถ้าใครต้องการใช้วัตต์เยอะๆนะครับ ก็เล่น 3116 ดีกว่า พวก 3118 เนี่ย มันจะได้วัตต์น้อยกว่า ส่วนวิธีการดูค่าวัตต์ครับ ค่าวัตต์ถ้าเราเลื่อนมาดูสเปคมันจะมีค่าวัตต์ที่มันบอกอยู่หน้าสเปคอยู่หน้าหนึ่ง เดี๋ยวผมหาก่อน นี่ครับ ไม่ใช่ ค่าวัตต์ครับ มันจะเป็นไอ้ที่ว่าเป็น recommend ของมันก็คือค่าที่มันแนะนำในการใช้งานครับ โดย power supply ที่ใช้มันจะแนะนำให้อยู่ตั้งแต่ค่าต่ำสุดก็คือ 4.5 ถึง 26 โวลต์เท่านั้น นี่ครับ คุณอย่าไปใช้มากกว่านี้เลย เดี๋ยวมันจะพังเอา แต่จริงๆอ่ะ สเปคของ IC อ่ะที่มันบอกอยู่ข้างบนอ่ะนี่ power supply มันสามารถสูงสุดได้ถึง 30 โวลต์เลย นี่เห็นไหมแต่เราไม่ต้องไปใช้ถึง 30 โวลต์หรอก เดี๋ยวมันจะพังเอา เราก็ใช้แค่ 24 โวลต์หรือน้อยกว่านั้นก็พอครับ ส่วนวิธีการอ่านค่าวัตต์ อันนี้มันจะเป็นสเปคของมันนะ มันต้องไปศึกษารายละเอียดหน่อย การต่อแบบบิดแบบไม่บิด ใช้ L เท่าไหร่ ใช้ C เท่าไหร่ในการต่อ output อันนี้มันจะเจาะลึกลงไป เราจะดูแค่ค่าวัตต์ก็พอแล้ว คือเราต้องการค่าวัตต์เท่าไหร่ แล้วเราต้องใช้ไฟเลี้ยงเท่าไหร่ เราก็ไปดูตรงนี้ครับ เราเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะมีกราฟอะไรบอกเยอะแยะเลย เดี๋ยวอธิบายกราฟที่มันง่ายๆก่อน กราฟที่มันง่ายๆก็จะเป็นกราฟที่นี่ครับ นี่กราฟตัวนี้จะอธิบายง่ายๆหน่อยครับ ก็คือเราดูช่องที่ด้านซ้ายก่อน ด้านซ้ายด้านขวาเลยดีกว่า เพราะว่าด้านซ้ายเนี่ย ช่องด้านซ้ายมันเป็น RL 8 โอห์มซึ่งเราไม่ค่อยใช้กันหรอก เราจะใช้ RL RL ก็คือลำโพงนั่นแหละ RL มันคือย่อมาจากไอ้โหลดนั่นแหละ resistance load อะไรอะเนี่ย เราก็จะใช้โหลด 4 โอห์มกัน เดี๋ยวให้ดู อันนี้นะครับเป็นวิธีการอ่านค่าวัตต์ของมัน ก็คือแกนนี้จะเป็นวัตต์ output ที่มันได้ ส่วนแกนด้านล่างนี่ แกนด้านล่างมันก็จะเป็นไฟเลี้ยงครับ ถ้าเราอยากได้ไฟเลี้ยง เฮ้ย คือถ้าเราใช้ไฟเลี้ยงเท่าไหร่ มันก็จะแปรผันตาม output ที่เราได้ครับ เช่น พวกคุณใช้ไฟ 12 โวลต์นี่ ถ้าไฟ 12 โวลต์ ให้ดูเส้นสีแดงไว้นะ เดี๋ยวอ่าน <laughs> อธิบายเส้นสีแดงกับสีน้ำเงินอีก เส้นสีน้ำเงิน คือมันจะบอกอยู่เห็นไหม THD มันน่าจะ total harmonic distortion ต่อ noise เนี่ยบวกกับ noise ครับ 1% ก็คือความเพี้ยนเอาแล้วกันเสียงเพี้ยนที่ 1% น่ะ เสียงเพี้ยนที่ 1% กับเสียงเพี้ยนที่ 10% เนี่ยครับถ้าเป็นสีน้ำเงินก็คือเพี้ยนน้อยๆเพี้ยนแบบหูเราแยกไม่ออก ส่วนถ้า 10% น่ะเป็นเพี้ยนที่เรา แยกออกครับที่พอจะฟังรู้เรื่องครับคือมันจะแตกต่างกันไปอ่ะเขาจะกำหนดสเปคไว้สมมุติว่าเครื่องเสียงของมันจะบอกอยู่นะ เครื่องเสียงของซัมซุงแล้วกันมันบอกว่า100 วัตต์แล้วมันจะบอกอยู่นะที่ความเพี้ยนไม่เกิน 10% หรือที่ความเพี้ยนไม่เกิน 1% ก็ลองดูแล้วกัน มันก็จะประมาณนี้ครับ ไม่รู้เข้าใจกันหรือเปล่า <laughs> ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจครับเดี๋ยวไอ้นี่มันขวางจังเลย ก็คือให้ดูอย่างนี้ครับถ้าเราใช้ไฟเลี้ยง ต่ำที่มันบอกว่า 4.5 ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย 4.5 ถ้าเราใช้ไฟเลี้ยงต่ำวัตต์มันก็จะได้น้อยใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเราใช้ไฟเลี้ยงแค่เอาแค่ 4.5 โวลต์เราก็จะได้วัตต์ไม่ถึง 5 วัตต์เนี่ย ถ้าเราใช้ไฟเลี้ยงสัก 12 โวลต์นี่ 12 โวลต์ก็คือตรงนี้ครับ ถ้าเราใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์เนี่ยเราก็ไล่ขึ้นไป ถ้าที่ความเพี้ยนเส้นสีน้ำเงินคือ 1% เราก็จะได้แค่ 15 วัตต์เองเห็นไหม 12 โวลต์เราก็จะได้แค่ 15 วัตต์นะ แต่ถ้าเราใช้ความกราฟความเพี้ยนของเยอะหน่อยเส้นสีแดงเราก็จะได้ประมาณเกือบ 20 วัตต์นี่ แหละครับวิธีการดูวัตต์ยิ่งคุณใช้ถ้าคุณใช้แบตสว่านไฟฟ้าใช่ไหมอันนี้ผมจะอ้างอิงเส้นสีน้ำเงินแล้วกัน ถ้าใช้แบตของสว่านไฟฟ้าก็อยู่ประมาณ 16 โวลต์นี่ถ้า 16 โวลต์ก็ไล่ขึ้นไปนี่ครับถ้าใช้แบต 16 โวลต์มันก็จะได้วัตต์อยู่ประมาณตรงนี้ประมาณนี้ก็ไล่ลงไปก็จะอยู่ประมาณ 26-27 วัตต์เลยเห็นไหม นี่ครับ แต่ถ้าคุณใช้ไฟเลี้ยงที่สูงๆเลยแบบบ้าพลังนี่ 24 โวลต์ 24 โวลต์ตรงนี้นะ คุณก็ไล่กราฟเส้น 24 โวลต์ไปนี่ ซูมลงมาหน่อย เดี๋ยว 24 โวลต์ก็คือกราฟเส้นนี้ครับนี่ 24 โวลต์มาถึงตรงนี้ ไล่ลงไปมันก็จะได้ถึง 60 วัตต์เลยเห็นไหม ได้ถึง 60 วัตต์แต่ว่าสเปคที่มันบอกอ่ะ 24 โวลต์มันจะได้ 50 บวก 50 วัตต์ก็คือมันคิดอย่างนี้ 24 โวลต์แต่ว่ามันคิดที่ distortion 10% ไงเส้นสีแดงมันก็เลยไล่ขึ้นไปเนี่ยพอ 24 โวลต์เนี่ยเห็นไหม มันก็จะอยู่ได้ประมาณ 75 วัตต์ซึ่งไม่ถึง 100 วัตต์หรอก นี่ครับ เนี่ยตามกราฟที่มันทดลองมันยังบอกสเปคไม่ถึงเลย แล้วคุณคิดว่าที่พวกคุณใช้กันอะสเปคมันจะได้ถึงกันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นวิธีการดูวัตต์ง่ายๆเลยครับ นี่ครับส่วน gain เห็นไหมมันจะมีบอก gain ถ้าตรงนี้ ไม่รู้ว่าพวกคุณจะเข้าใจหรือเปล่า gain ตัวเนี้ยมันเป็นการอัตราขยายครับ 26 dB คือไอ้ 26 dB เนี่ยไอ้ตัวบอร์ดนะบอร์ดมันเป็นคนปรับไว้แล้วก็คือ ตัวบอร์ดไอ้พวกอันนี้เดี๋ยว งงกันอีก บอร์ดพวกนี้มันจะ fix ค่าไว้แล้วเนี่ยบอร์ดพวกนี้ อยู่ที่ว่ามันจะปรับ gain ไว้ที่เท่าไหร่ นี่ครับถ้าเราไปไล่วงจรดูนะมันจะมีเหมือนเป็นวงจรที่ต่อตามขา IC พวกเนี้ยเป็นตัวปรับค่า gain gain ก็คืออัตราขยายครับ ถ้าสัญญาณเรามาเบาๆเบามากเราก็ใช้ไอ้ gain ตัวเนี้ยในการ ขยายมัน นี่ครับ อาจจะงงหน่อยผมก็ยังงงเลย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> โอเคส่วนอีกอันหนึ่งมันมีคนมาบอกอยู่เรื่องตรงนี้เรื่องความเพี้ยนครับ ให้ดูกราฟอันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นความเพี้ยนของตัว IC ของมันครับ Total Harmonic Distortion นะครับ อันนี้เป็นความเพี้ยนของมันพวกนี้มันจะเอากราฟมาโชว์เพื่อมันจะไว้โชว์ครับโชว์ว่า IC กูดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับพวกนี้เราเอาไว้ดูได้ไว้อ้างอิงได้ ก็คือถ้าเป็นอันนี้ เช่นกราฟตัวนี้ถ้าเราใช้ไฟเลี้ยงจากจุดนี้นะครับ เดี๋ยวขยายหน่อยขยายให้มันใหญ่ๆหน่อย ถ้าเราใช้ไฟเลี้ยง 24 โวลต์เหมือนเดิมแล้วก็ RL ลำโพงที่ 4 โอห์มไฟเลี้ยง มันก็จะบอกแกนนี้แกนนี้เป็นความเพี้ยนแกนแนวตั้ง คือเราดูที่ไม่เกิน 1% เลยเนี่ย 1% คือหูเราจะแยกไม่ออกเส้นเนี้ย และเส้นด้านแกนนี้ มันจะเป็นค่าวัตต์ครับก็คือถ้าเราใช้ 24 โวลต์เนี่ย 24 โวลต์ไฟเลี้ยง 24 โวลต์นะตั้งแต่ 0.1 วัตต์ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง 10 วัตต์แล้ว มันเป็นกราฟ log นะครับ เดี๋ยวต้องอธิบายกราฟ log อีก กราฟ log มันเหมือนว่าเป็นอัตราขยายที่เป็นกำลังเท่าอ่ะ เขาจะนิยมใช้กับพวก เกี่ยวกับความถี่ เสียงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะเป็นอัตราขยายที่เป็นกราฟที่มัน ยังไงวะกราฟ log อะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงวะ ซึ่ง <laughs> กราฟ log กับกราฟ linear มันไม่เหมือนกันไงคุณไปใช้ Excel แล้วก็ไปเลือกดูแล้วกันอธิบายยาก เอาง่ายๆก็คือเนี่ย จากแต่ละเส้นให้ดูกราฟ log แล้วกันวิธีการดูกราฟ log ครับกราฟ log คือว่ามันจะไล่ตั้งแต่ 0.01 ไป 10 ขีดมันก็จะเป็น 0.1 อ่ะ พอเพิ่มไปอีก 10 ขีดมันเป็น 1 เลย พอเพิ่มไปอีก 10 ขีดมันก็เป็น 10 คือมันจะละเอียด มันจะเป็นเหมือนขยายจำนวนเท่าอ่ะอธิบายไม่ถูกอ่ะเอาง่ายๆแล้วกันดูงี้ เส้น 10 วัตต์จะดูว่ามันเพี้ยนที่เท่าไหร่ก็ดูตามนี้ครับเช่นกราฟถ้าตรงนี้คือ 10 วัตต์ ความเพี้ยนของมันก็คือตั้งแต่ 0.1 ถึง 100 วัตต์เนี่ย เอา 0.1 ถึง 10 วัตต์ก่อนดูแค่ตรงนี้ 0.01 0.1 0. แล้วก็ 1 แล้วก็ 10 ตั้งแต่กราฟพวกเนี้ยมันไม่เกิน 1 เลยเห็นไหม คือมันสูงไม่เกิน 1 อ่ะ ก็คือตั้งแต่วัตต์ต่ำๆจนถึง 10 วัตต์เนี่ย โอเคเลยไม่มีความเพี้ยนเลยลำโพงคุณเสียงคุณจะมาได้ เสียงดังเหมือนกับ input มากเลยไม่มีความเพี้ยนอะไรแต่เมื่อวัตต์มันเพิ่มขึ้นเช่นตรงนี้นะตรงนี้10วัตต์แล้วพออันนี้มันไม่ใช่11วัตต์นะเส้นนี้คือ20วัตต์นะเส้นนี้คือ10วัตต์เส้นนี้คือ20วัตต์เส้นนี้30 40 50ประมาณ60ครับประมาณเส้นที่6เส้นที่6คือ60วัตต์มันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครับเส้นนี้เห็นไหม พอ60วัตต์เมื่อไหร่อ่ะมันจะดีดขึ้นไปเลย พอ60กว่าวัตต์เนี่ยมันเริ่มดีดตัวขึ้นไปสูงเลยเห็นไหมแสดงว่ามันเริ่มเสียงแตกแล้วเนี่ย เสียงมันจะแตกอยู่ประมาณ60วัตต์ขึ้นไปเนี่ยเสียงมันจะแตก ก็เลยหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมใช้ เปิดดังๆแล้วเสียงแตกมันก็อย่างนี้แหละครับเพราะว่า ไฟเลี้ยงเรา มันน้อยหรือว่าบางทีไฟเลี้ยงเราปรับไว้24ก็จริงนะ แต่กระแสเรามันจ่ายไม่พอ พอกระแสจ่ายไม่พอใช่ไหม กระแสมันน้อยอ่ะมันก็เลยต้องไป drop แรงดันเราตกลงมาอีก ผมไม่มีเครื่องมือไงถ้ามีเครื่องมือผมจะ test ให้ดูเลยพอถ้ามันอธิบายด้วยข้อมูลพวกนี้มันก็เลยจะ งงหน่อยเหมือนเราเรียนวิไอ้ทฤษฎีอ่ะทฤษฎีกับปฏิบัติน่ะพอเรียนทฤษฎีก็เฮ้ยอะไรวะไม่งงจังวะแต่ว่าพอปฏิบัติจริงแล้วเออวะมันอย่างนี้นี่เอง <laughs> ขนาดผมก็ยังงงเลยแต่ว่าผมทดลองอะไรมาหลายอย่างแล้วก็เลยพอรู้บ้างครับแต่พวกคุณอาจจะมาฟังแล้วอาจจะงงครับเพราะว่าผมอธิบายเองผมก็ยังงงตัวเองเลย นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ครับส่วนอันนี้มันเป็นพวกพลังงานสูญเสียครับผมลืมไปแล้วคำนวณไงอันนี้ไม่สนใจแล้วกัน ส่วนอันนี้ crosstalk ครับ crosstalk มันเหมือนว่าเป็นพวกสัญญาณรบกวนนะครับสัญญาณซ้ายขวาที่มันจะเข้ามากวนกันได้เนี่ย ยิ่งน้อยยิ่งดีครับ อันนี้คือตารางนี้นะครับ คือถ้าเราป้อนสัญญาณเสียงสมมติ นี่ยิ่งน้อยยิ่งดี เราป้อนสัญญาณเสียงฝั่ง R ฝั่งเดียวอย่างเงี้ย เส้นสีน้ำเงินนะฝั่ง R ฝั่งเดียวเนี่ย มันก็จะไปกวนฝั่งด้านขวาด้วยเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเสียงมันจะเหมือนว่าจะเลื่อมๆออกไปที่สัญญาณอีกฝั่งนึงแต่มันน้อยมากเลยเพราะว่ามันติดลบเลยเห็นไหมลบ140ลบ120เนี่ยมันน้อยมากเลยครับ เนี่ยครับอันนี้คือ crosstalk มัน ส่วนอันนี้เป็นพวก bridge mode อันนี้อะไรไม่รู้บางอย่างผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทดลองมาหมด อันนี้ก็เหมือนที่อธิบายไปแล้วแต่ว่ามันจะเปลี่ยน โหลด เป็นโหลดที่ต่ำเนี่ยถ้าคุณใช้โหลดที่2โอห์มอะ2โอห์มก็คือคุณจะขนานลำโพงไปที่2โอห์มอะ แล้วดูนะที่มันทดลองให้ดูนะ นี่ครับมันใช้ R โหลด2โอห์มแล้วดูวัตต์ที่มันได้นะ ถ้าโหลด2โอห์มอะเราใช้ไฟ24โวลต์นะ นี่ครับ24โวลต์ก็คือแกนนี้ถ้าโหลด2โอห์มอะ ที่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยไม่มีความเพี้ยนอะมันจะสูงถึง120วัตต์เลยเห็นไหม 120 วัตต์เลย แต่ว่าถ้าพวกเครื่องเสียงที่มันใช้คำนวณสเปค มันจะใช้เส้นสีแดง นี่ครับ ความเพี้ยนไม่เกิน 10% จะซัดไปถึง 150 วัตต์เลย <laughs> เห็นไหมถ้าโหลดคุณ 2 โอห์มอะ แต่โหลด 2 โอห์มแต่ส่วนใหญ่คนไปใช้กันแล้วมันชอบ IC พัง IC ไหม้กัน <laughs> นี่ครับ อันนี้คือมันกรณีที่เราใช้ไฟเลี้ยงเท่านี้นะ แล้วกระแสเราไม่จำกัดเลยนะ มันไม่ได้บอกว่าเราใช้กระแสเท่าไหร่ แต่ถ้าผมจะคำนวณให้ดูนะ ว่าคุณต้องใช้หม้อแปลงถึงเท่าไหร่อะมันจะใช้สูตรคำนวณกันง่ายๆเลย สูตรคำนวณกันง่ายๆเลย หลายคนก็ไปคำนวณกันอะไรกันยากๆ เช่นเอาไฟ 24 โวลต์นะ VCC 24 โวลต์ แล้วมันบอกว่าถ้า 24 โวลต์ตรงเนี้ยมันจะได้ 120 วัตต์นะ ผมอ้างอิงตรงนี้นะ ได้ power P O W E R power ได้เท่ากับ 120 วัตต์ 120 วัตต์ นี่ครับ โวลต์ อันนี้ power เป็น output เป็นวัตต์ ก็คือวิธีการคำนวณหากระแสที่ต้องใช้อ่ะ เดี๋ยวสูตรมันเท่ากับ power P O W E R power มันจะเท่ากับ P เท่ากับ E E หรือ V ก็ได้ V คูณกับ I I ก็คือกระแส สูตรอันนี้มันสูตรนะ แต่ทีนี้เราต้องการหากระแสที่ต้องใช้ใช่ไหมกระแสที่ต้องใช้ I มันก็ต้องเท่ากับ P P power เนี่ยแหละพิมพ์ไม่ถูกกัน power หารด้วยเฮ้ย ไม่ใช่ดิ V ต้องหา V หารด้วย power P O W E R โอเคนะ เข้าใจนะย้ายข้างไง ย้าย R มาอยู่ฝั่ง เฮ้ย ถูกแล้ว <laughs> ก็คือ <laughs> R อยู่กับที่ย้าย V มาหารฝั่งนี้ก็จะเท่ากับ power หารงงกันใหญ่ หารด้วย V โอเค สูตรมันก็จะคำนวณประมาณนี้ครับ ต้องเรียนดีเล็กครับถึงจะรู้ power ก็คือเท่าไหร่ สูตรคณิตศาสตร์ง่ายๆ ก็คือ 120 120 หารด้วย แรงจ่ายของเรา 24 โวลต์เนี่ย ก็คือเอาหาย ก็คือเราต้อง 120 มาหาร 24 โวลต์อ่ะ ก็ได้เท่าไหร่ล่ะ ก็คำนวณดู กับ 120 หาร 24 นี่ครับ 5 แอมป์ คือเราต้องไปหาแรงจ่ายอ่ะที่เป็น 24 โวลต์ 5 แอมป์มาใช้งานนะครับ ถึงจะได้วัตต์เต็มของมันของชุดนี้ บางคนน่ะไปใช้ 12 โวลต์สมมุติว่าไปซื้อแบบ 12 โวลต์มา 12 โวลต์ 5 แอมป์ 5 แอมป์อ่ะ 12 โวลต์ 5 แอมป์แล้วไปใช้ step up แล้วไปบอกว่าใช้ step up step up Step up อัดขึ้นไป step up อัดขึ้นไป ไม่รู้เข้าใจกันหรือเปล่า ถ้าใช้ step up อัดขึ้นไปให้มันเป็น 24 โวลต์นะ เนี่ยครับ คือถ้าจาก 12 โวลต์ 5 แอมป์แล้วใช้ step up อัดขึ้นไปอ่ะ มันจะเหลือแค่ มันจะเป็น 24 โวลต์นะ แต่ว่ากระแสมันจะถูก drop ลงไปครึ่งหนึ่งอ่ะ ก็จะเหลือแค่ 2.5 แอมป์ แล้วคุณคิดว่าถ้าคุณใช้ 12 โวลต์ 5 แอมป์แล้วทำเป็น step up ขึ้นไปอ่ะ มันก็ไม่ได้ตามสเปคตามนี้แหละ แล้วก็มาบ่นว่าเสียงแตกเสียงอะไร นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ งงไหม งงก็งงไปครับ คือถ้าคุณจะอยากได้ให้ 12 โวลต์น่ะ คุณต้องใช้ 12 โวลต์ถึง 10 แอมป์ แล้วพอมันไป 24 โวลต์ มันก็จะได้ 20 โวลต์ 5 แอมป์ นี่ครับ มันถึงจะเอาไปขับกับพวกนี้ได้แล้วเสียงไม่แตกครับ งงไหมล่ะ งงครับ โอเค งงก็พอแล้ว ไปต่อครับ ต่อไปเราจะไปดูถึงวงจรของมัน อธิบายถึงวงจรนี่ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ครับ ยิ่งเป็น block diagram พวกคุณยิ่งงงเข้าไปใหญ่ นี่ <laughs> คือ IC ตัวเนี้ย บล็อกมันจะเป็นภายในมันจะทำหน้าที่เป็นประมาณนี้ครับ มันจะมี gain ขยายของมันอยู่ 2 ตัวเนี่ย แล้วก็มาทำนู่นนี่นู่นนี่มิกมึกอะไรของมัน เราต้องไปไล่ทีละบล็อกทีละบล็อกเลยเนี่ย นี่ครับ TTL ขา mute มีขา mute ขา gain control ยังไงเนี่ย คือขาพวกนี้มันจะบอกอยู่ที่ IC เลยแต่ละขาคืออะไรคืออะไร ขี้เกียจอธิบายว่ะเดี๋ยวมันยาว นี่ครับ ไปดูวงจรกันเลยดีกว่า นี่เรื่อง distortion อีกเรื่องหนึ่ง จะอธิบายง่ายๆก็คือ distortion ที่ผมบอกว่าไอ้ที่ความเพี้ยน 1% กับ 10% น่ะ มันจะใช้รูปนี้ในการอ้างเลย นี่ครับ รูปนี้แหละ ก็คือปกติอะที่เขาเอาคำนวณเอานี่ Excel ผมหายไปไหนวะ ปกติที่เขาคำนวณเครื่องเสียงนะครับ ที่เขาคิดค่าวัตต์น่ะ เขาจะใช้ความถี่ sine wave ในการคำนวณครับ sine อันนี้เขาเรียกว่า sine wave ที่เป็นรูปคลื่นน่ะ รูปคลื่น sine wave เขาจะใช้ความถี่อยู่ที่ 1K เขาจะใช้ความถี่ 1K ในการ test นะครับ 1K นี่ครับ ถ้า 1K อ่ะสัญญาณมันก็จะเป็นประมาณนี้เป็น sine wave sine wave แต่ทีนี้ไอ้คำว่า distortion นะครับ distortion ก็คือความเพี้ยนของมัน โดยที่ distortion ความเพี้ยน 10% น่ะ มันจะอยู่ประมาณนี้เลย เนี่ย ประมาณเส้นนี้นะ เอาปากกามาขีดหน่อยดิ ปากกาอยู่ไหนวะ ก็คือ ความเพี้ยนที่ 10% น่ะมันจะอยู่เส้นนี้เลยนี่เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ นี่ครับ 10% ไม่ใช่ผิด ถ้า 10% ก็คือจะเมื่อกี้ผมลืมวาดข้างล่างครับ มันก็คือเส้นนี้ คือปกตินะถ้าเราป้อน output ป้อน input กับ output น่ะถ้ามันไม่เพี้ยนเลยมันก็จะได้รูปสัญญาณ sine wave ที่สวยงามแบบนี้แต่ทีนี้ถ้ามันเป็น ไอ้ที่มันบอกว่าความเพี้ยน 10% น่ะมันจะเป็นประมาณนี้เลยครับ เนี่ย คือมันจะเบี้ยวอย่างเงี้ยหัวมันจะตัดน่ะเนี่ยหัวมันจะตัดออกทั้งบนทั้งล่างเนี่ย คือมันเพี้ยนไงเวลาเราเปิดดังๆอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันหายไปไงสัญญาณเสียงเรามันหายไปน่ะ พอมันหายไปเสียงมันก็เลยแตกเข้าใจไหม เนี่ยสัญญาณเสียงตรงส่วนที่มันหายเนี่ยถ้าเปิดดังๆอ่ะ มันก็เลยเสียงมันก็เลยแตก ดังและแตกแต่ถ้าเราเปิดเบาๆเปิดเบาๆมันจะเป็นกราฟประมาณนี้ครับ ถ้าเราเปิดเบาๆอ่ะ กราฟมันจะเป็นประมาณนี้แทน เดี๋ยว กรณีที่เราเปิดเบาไม่ถึงจุดที่มันตัดน่ะ กราฟมันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเสียงมันจะไม่แตกครับ นึกออกมา ถ้าเราเปิดเบาๆ มันก็จะเป็นประมาณ เส้นสีเหลืองนี่ไม่รู้ชัดหรือเปล่าเอาสีอะไรดีวะสีเขียวแล้วกันอะ คือถ้ามันไม่เกินไอ้ขอบตรงเนี้ยเสียงมันก็ไม่แตกครับเสียงแต่ว่ามันเบาไง เสียงไม่แตกมันก็เลยฟังแล้วไม่แตกแต่ถ้าเราเปิดดังเมื่อไหร่มันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเปิดดังมันก็จะขึ้นไปเกินใช่ไหม พอเปิดดังมันก็จะสูงแต่พอสูงอ่ะมันก็จะมีจุดคือถ้าไฟเลี้ยงเราสูง ถ้าไฟเลี้ยงเราเยอะไฟเลี้ยงเราเยอะขนาดนี้ ถ้าไฟเลี้ยงเราเยอะมันก็จะไม่แตกแต่ถ้าไฟเลี้ยงเราน้อยไฟเลี้ยงเราน้อยมันก็จะมีจุดตัดอยู่ที่จุดนี้ไง งงชิบหายอธิบายตัวเองยังงงเอง นี่ครับไฟเลี้ยงน้อยอ่ะมันก็จะถูกตัด มันก็จะถูกตัดหายไปอย่างเงี้ย ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็จะถูกตัดหายมันก็จะเบี้ยวๆอยู่ประมาณนี้ครับ สัญญาณเสียงมันก็จะเหลือ แค่ไอ้อยู่ในกรอบเนี่ย มันก็จะอยู่แค่เป็นทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมประมาณนี้เอง เนาะเข้าใจเนาะ ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจครับงงแล้วกันนี่ครับวาดรูปมาประมาณนี้ โอเคไปกันต่อ ส่วนนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณ ของมันเยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีวงจร แล้วก็มันมีคนมาบอกวิธีการโมคาปา ผมนั่นแหละบอกวิธีการโมคาปา ว่าเขาจะโมยังไง ผมจะให้ดูวิธีเขาที่เขาออกแบบกัน ไอ้นี่วิธีการต่อบิตไม่อธิบายขี้เกียจ โอ้โห วงจรอย่างนี้อีก อธิบายยากอีก โอเค <laughs> อธิบายยากอีก งงอีก มันต้องคนดู circuit เป็น วิธีการโมคาปาครับ โดยปกติแล้ว IC พวกเนี้ย IC พวกนี้บอร์ดพวกเนี้ย มันจะมีคาปาอยู่ตัวหนึ่ง จะให้ดูนี่ครับ คือมันจะมีคาปาอยู่ครับ โอ้อะไรวะเนี่ย เอาใหม่หารูปที่มันรูปใหญ่ๆหน่อย จะให้ดูว่าพวกบอร์ดที่มันออกแบบมันนะมันจะมีคาปาอยู่ตัวหนึ่ง นี่ โอ้ยไม่ได้ เอารูปใหม่ เอาบอร์ดที่เราใช้กันบ่อยๆแล้วกัน บอร์ดดำบอร์ดฟ้าอะไรก็ได้ เอาบอร์ดอะไรดีวะ หาอยู่ หารูปที่มันเหมาะๆอยู่ TP21 แล้วกัน TB21 บอร์ดนี้คนใช้กันเยอะอยู่ แต่ไม่มีรุ่นที่แกะ รูปที่แกะเลย อ่ะ อันนี้ก็ได้ เดินเป็น Shopee เข้าชมไปเลย อ่ะ รูปเล็กไปหน่อย พอได้ นี่ครับ ปกติแล้วพวกเนี้ย IC ที่มันแพงๆอ่ะ เขาจะมีคาปาอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นี่ ตัวสีเขียวเนี่ย เห็นไหม คาปาตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยสำหรับไฟเลี้ยงมัน มันก็คือถ้าดูในวงจรมันก็คือตัวนี้ ตัวไฟเลี้ยง คาปา <laughs> มันคือขานี้แหละเนี่ย31 32เนี่ย PVCC เนี่ยขา power ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า แต่ผมมองเห็นอยู่เพราะผมเปิดจากคอม แล้วขา31 32เนี่ยมันจะขึ้นไปเนี่ย มันจะบอก PVCC แล้วมันจะแนะนำให้ใส่ค่าคาปาที่ไฟที่สูงๆอยู่ตัวหนึ่ง ไหนวะ หรือว่าไม่มีวะ นี่ไง มันไม่ได้แนะนำอะไรมากเลย มันแนะนำให้แค่220เอง แสดงว่ามันไอ้ที่มันแนะนำอันนี้มันสำหรับบอร์ดธรรมดาครับ นี่มันทำ schematic มางี้ให้ดูเลย แต่ว่าบอร์ดตัวนี้มันไม่ได้แนะนำให้ใส่คาปาตัวใหญ่ๆเว้ย มันคงมองว่าแหล่งจ่ายเราดีอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยไม่ได้แนะนำ แต่ทีนี้ ไอ้ที่ผมบอกเนี่ยวิธีการโมคาปาส่วนใหญ่เขาก็ขนานกันไปเลย ก็คือต่อขาบวกกับขาลบของคาปาตัวเนี้ย ขนานกันไปเลยแล้วกัน <laughs> ยาวแล้วคลิปนี้ไว้อธิบายใหม่ดีกว่า โอเคไปแล้วครับ อธิบายเองงงเอง ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกัน เนาะ สำหรับใครสงสัยก็ลองถามแล้วกันไม่งั้นคลิปมันจะยาวแค่นี้พวกคุณก็งงแล้ว ผมก็งงเองเหมือนกัน ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละ ขี้เกียจอธิบายแล้วแม่งงงเองเดี๋ยวค่อยไปเตรียมข้อมูลมาใหม่ค่อยมาฟังใหม่แล้วกัน ดีครับพอดีผมอ่านแล้วผมก็เข้าใจอยู่เองคนเดียว นี่ circuit อะไรอย่างนี้ อ่านเองเข้าใจเองอยู่คนเดียวก็พอแล้วเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไปละ